และแล้ววันนี้เราก็ได้ของดีเยี่ยมนะครับ มาอยู่สององค์นะครับ เนื่องจากว่ามาตลาดสายใต้นะครับ มีคนเอามาปล่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จหลังครุฑนะครับ มีชฎาหลังครุฑกับอีกองค์เป็นสมเด็จจัมโบ้หลังก้างปลา ชุดนี้บอกได้ตามตรงเลยว่า ทางของราชบุรีเขานะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จก้างปลา ดูจากก้างปลาแล้วน่าจะเป็นปลาซิวปลาสร้อยนะครับ น่าจะเป็นปลาที่อดอาหารนะครับ ดูจากก้างและก้างเล็กน่าดูนะ ชุดนี้บอกได้คำเดียวว่าชุดนี้พี่ทวีต้องอิ่มเอมแน่นอน สององค์นี้ สององค์นี้พี่ทวีต้องอิ่มเอมนะครับ เป็นสมเด็จจัมโบ้ทั้งคู่นะครับ สายวังกับสายบ่อนะครับ สายวังกับสายบ่อ อันนี้สายบ่อนะครับ สายบ่อ สายบ่อปลานะครับ หลังก้างปลา อันนี้เป็นสายวังนะครับ วังบูรพาแล้ว แถวแถววังบูรพานะครับ ชุดนี้พี่ทวีต้องอิ่มเอม <laughs>